สวัสดีทุกคนค่ะพี่น้อง อีนางก็เดินทางมาฮอดกุนแล้วเนาะค่ะเนาะ ตะกี้นี่จะแวะจะแวะเติมไฟรถปกติแล้วคันว่าอีนางกับพ่อใหญ่ขับรถมาถึงกุนก็จะแวะเติมไฟรถกันก่อน แต่ว่าเต็มเบิดเลยค่ะ พี่น้องค่ะทั้งสองที นักอ่าคนเขามาพักมาเที่ยวมาพักผ่อนช่วงวันหยุดกันเยอะเต็มเบิดพี่น้องค่ะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวออกมาเติมมื้ออื่นก็ได้ฮอดแล้วค่ะ แต่ว่าบรรยากาศบ่ดีเลยฝนตกพี่น้องค่ะ บรรยากาศอยู่กุนบ่ดีเลยฝนตกครึ้มเนาะค่ะเนาะ อากาศอยู่ที่สามองศาค่ะอู้ยรถหลายอีหลีค่ะ ว่าแคมปิ้งหลายพี่น้องค่ะ วันหยุดเนี่ย วันหยุด påske เนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวแคมปิ้งกัน ไปอีนางหอบจักรยานขึ้นรถมานำพี่น้อง ของเต็มหลังรถเลยบังดะ บรรยากาศอยู่แคมปิ้งพี่น้องค่ะ คนก็ช่วงวันหยุดก็อย่างเงี้ยนะคะพี่น้องค่ะ คนหลายคนมาเที่ยวกันหลายเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีอ่าคนที่เขาซื้อแคมปิ้งว่องข้างบนเป็นเจ้าของแล้วก็ขับรถมาจอดเนี่ยค่ะ เขาจะมีเขาจะมีอ่าสถานที่ให้จอด ให้จอดรถแคมปิ้งเนาะค่ะ แล้วก็จะมี hytta มี hytta ก็คือห้องเช่าบ้านพักหลังน้อยๆนะคะเขาเอิ้น hytta เนาะค่ะเนาะ ให้อ่า พักรายวัน มีหลายห้องอยู่ค่ะ บรรยากาศบ่ดีเลย พี่น้องคิดว่ามื้ออื่น มื้ออื่น มื้อฮื้ออากาศคงจะดีกว่านี้เนาะค่ะ โอ้ย ช่วงหน้าร้อนนี่มองจะย่างแทบแทบบ่มีพี่น้องคนหลายแตกกันซั่วๆในบ้านหมู่พ่อใหญ่ มาริดฮะ När vi kan come senare.
Ska ner till vann. Hjemme.
ถึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปขนของลงกัน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะโอ้บรรยากาศบ่ดีเลยค่ะ บรรยากาศครึ้มๆฝนตก พี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ข่อยปั่นจักรยานไปเข้าห้องน้ำเห็นบ่คันว่ามันบ่มีหิมะก็ปั่นง่ายอยู่ ปั่นลงบ่ต้องบ่ต้องเปิดไฟค่ะ แต่คันว่าปั่นอ่าปั่นขึ้นมามันขึ้นเขาเนาะก็ถีบจักหน่อยเพื่อให้พลังงานไฟฟ้ามันเฮ็ดงาน สวัสดีทุกทุกคนมาถึงกูนแคมปิ้งแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศก็หกโมงแลงทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ อากาศฝนตกค่ะ วันหยุด påske ปีนี้บ่ บ่ดีเลย แต่คิดว่ามื้ออื่นกับมื้อฮื้อคงจะอากาศดีแล้วค่ะ แต่ว่าอีนางมามามาแค่สามมื้อเสียดายมากพี่น้องเอ้ยพี่น้องเตรียมของขึ้นรถขับรถออกมาแล้ว หัวหน้างานบอกว่าเธอมาเฮ็ดงานเธอมาเฮ็ดงานได้บ่วันพฤหัสกับวันศุกร์ พี่น้องเอ้ยวันพฤหัสกับวันศุกร์มันเป็นวันหยุด วันหยุดแล้วคนคนคันว่าผู้ใดเฮ็ดงานอ่าวันหยุดวันพฤหัสกับวันศุกร์ได้สองแลง โอ้ย อีนางแบบ โอ้โห กุมกุมขมับโคตรเสียดายเลย หัวหน้าก็บอกช้าโพดพี่น้อง โอ้ย ตายตายตายหัวหน้าบอกช้าโพด อีนางเสียดายเฮ็ดงานวันพุธ เอ้ย วันพฤหัสกับวันศุกร์นี่ได้สองแลงเลย พี่น้องค่ะ แต่ว่าอีนางเดินทางมา อ่า เดินทางมากูนแล้วค่ะ โอ้ย เสียดายคักพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะดอกเนาะค่ะ อีนางก็เดินทางมามื้อนี้แล้วก็จะกลับวันวันอ่าวันศุกร์แล้วก็พร้อมเฮ็ดงานวันเสาร์กับวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์บอกหัวหน้าแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศหนาวค่ะหนาวเสียงอีนางสั่นอีนางหนาว อากาศหนาวค่ะ ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศครึ้มบ่มีแดดเลย บรรยากาศครึ้มฝนตก บรรยากาศโพสเกะเนาะค่ะ คนหลาย คนมาพักผ่อนกันหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หลายบ่หลายเท่าอ่าซัมเมอร์เนาะค่ะซัมเมอร์ช่วงช่วงหน้าร้อนนี่ คนหลายหลายพี่น้อง อ่า อ่าอิหยังเกาะ สระว่ายน้ำก็เปิดพี่น้อง บาร์ตรงสระว่ายน้ำก็เปิด โอ๊ยหมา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  อีนางมายามใดก็จะเห็นหมาตัวนี้ค่ะ มันเป็นตาฮักดีพุ่นน่ะ เราจะมาอ่าทักทายอีนางตลอดเลยพี่น้อง <laughs> นะคะ อันเจ้าของหมาเป็นผู้ชายเด้อค่ะบ่มีเมียผู้ใดสนใจแหน่อีนางบ่ได้ติดต่อให้ดอกค่ะอีนางก็บ่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะคะรู้จักแต่หมานี่แหละพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ไปเข้าห้องน้ำค่ะ อีนางรออ่าให้พ่อใหญ่กลับเข้ามาก่อนแล้วอีนางจะไปเข้าห้องน้ำต้องถีบจักรยานไปเอาเพราะว่าต่างคนต่างดื่ม อีนางดื่มไปดื่มไปหน่อยหน่อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็พ่อใหญ่ดื่มไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะค่ะพอเรามาถึงปุ๊บเราดื่มกับหมู่เราเลยพี่น้องเราก็เลยบ่สามารถที่จะขับรถได้แม้แต่แม้แต่จะขับรถจากแคมปิ้งลงไปห้องน้ำส่วนกลางเราก็บ่ขับพี่น้องเราบ่ขับคันว่าเราดื่มนิดหน่อยเราบ่ขับรถเลยเนาะค่ะเนาะฝรั่งนอร์เวย์เรามีระเบียบวินัยในตัวเจ้าของค่ะเราบ่ขับรถเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีนางจะอ่ารอเวลาไปกินไปดื่มกับหมู่บ้านนู่นเนาะค่ะ ไปดื่มกับหมู่พ่อใหญ่พี่น้องค่ะ โอ้ยฝนตกปรอยๆอากาศหนาวเย็นพี่น้อง โอ้ยวันหยุดพักผ่อนไหนๆก็มาแล้วก็พักผ่อนให้มันเต็มที่เนาะค่ะอีนางได้อีนางได้เอ่อได้ข่าวมาว่าวันศุกร์วันศุกร์กับวันเสาร์ที่นี่จะมีคอนเสิร์ตพี่น้องก่อนหน้านี้อีนางบ่ฮู้ว่าวันศุกร์กับวันเสาร์จะมีคอนเสิร์ตพี่น้องเอ้ยอีนางเลยบ่เลยบ่ได้อยู่อ่า เที่ยวคอนเที่ยวคอนเสิร์ตอยู่นี่เลยเพราะว่าอีนางอีนางอีนางจะต้องกลับวันศุกร์ วันศุกร์เนาะค่ะโอ้ยพี่น้อง บ่ฮู้บ่ฮู้ค่ะบ่ฮู้ก่อนหน้านี้บ่ฮู้เนาะค่ะนะบรรยากาศมื้อนี้ตอนหกโมงแลงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ บรรยากาศหมอกแล้วก็ฝนตกโอ้ย เป็นตาหน่ายพี่น้องฝนตกปรอยๆเป็นตาหน่ายอีหลีเด้ออีนางยังบ่ทันได้กินข้าวแลงดอกค่ะเดี๋ยวจะไปดื่มก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาต้มมาม่ากิน <laughs> นี่แคมปิ้งอีนางค่ะ เห็นบ่ อีนางมีแผนในวันข้างหน้าว่าจะเฮ็ดอ่าหลังคาหลังคาตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นที่ล้างจานของอีนาง เห็นบ่ช่วงช่วงช่วงอ่าช่วงหน้าร้อนอีนางสามารถมาล้างจานแล้วก็มานั่งซักผ้าใส่เอาน้ำใส่กะละมังใส่แฟบนั่งซักผ้าตรงนี้ได้ แต่ว่าแดดมันร้อน อีนางมีแผนที่จะเฮ็ดหลังคาหลังคาต่อออกมาแค่ตรงนี้ค่ะ ตรงจุดอ่า ตรงจุดล้างจานแล้วก็ซักผ้าตรงนี้ค่ะเฮ็ดหลังคาต่อมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดแค่นี้ เพราะว่าหน้าร้อนมันร้อนอีหลีเด้พี่น้องร้อนร้อนเด้แดดเมืองนอกนี่ อันนี้เป็นห้องอ่าห้องเก็บของของอีนางอะเป็น ตู้แช่แข็งน้อยๆอันนี้ก็ตู้เย็นน้อยๆอันนี้เป็นครัวไทยของอีนางเนาะค่ะช่วงหน้าร้อน อีนางสิมาเฮ็ดครัวไทยตรงนี้แหละ ตรงห้องเก็บของเป็นห้องอ่าเก็บของนำแล้วก็ครัวไทยของอีนางนำเนาะค่ะ ของอยู่แคมปิ้งอีนางบ่ค่อยมีหลายดอกค่ะ พี่น้องส่วนมากส่วนมากก็จะมีแต่อุปกรณ์ตักหิมะเพราะว่าหิมะอยู่นี่ช่วงหน้าหนาวมันหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยหนึ่งคลิปนี้เนาะค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในแป๊บนึงอีนางถ่ายให้เบิ่งหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่า เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามาก็ยังบ่ทันเห็นเนาะค่ะ อีนางก็ถ่ายแต่เก่าๆเว้าแต่เรื่องเก่าๆเนาะค่ะ เพราะว่าอีนางเว้าเว้าแต่เรื่องของเจ้าของเว้าแต่เรื่องของอีนาง เรื่องของอีนางบ่ค่อยมีอิหยังให้น่าสนใจหรอกค่ะ ก็เลยเว้าแต่เรื่องเก่าๆโดยเฉพาะเรื่องอ่าที่หาผัวฝรั่งอยู่พัทยามันเป็นความภาคภูมิใจของอีนางเนาะค่ะ อีนางก็อยากจะเว้าคันมีโอกาสอีนางก็จะเว้าเรื่อยๆเนาะค่ะ <laughs> อีนางบ่มีแนวเว้าพอเว้าถึงเรื่องคนอื่นก็มีคนว่าเว้าเว้าเรื่องคนอื่นเฮ็ดหยังอิหยังอิหยังประมาณนี้นะคะพอเว้าเรื่องของเจ้าของก็ก็ว่าอีนางเว้าแต่เรื่องเก่าๆเอ้าพี่น้องเอ้ยก็เรื่องของอีนางบ่ค่อยมีหยังนะคะ อันนี้ในแคมปิ้งของอีนางนะคะ อันนั้นพ่อใหญ่กินเฮ็ดข้าวแลงกิน เสร็จแล้วแล้วเหลือแล้วก็เอาวางวางไว้ตรงนี้นะคะเอาไว้กินต่อเนาะค่ะ อันนี้เป็นในในตัวรถแคมปิ้งของอีนางข้างในข้างในจะเป็นที่นอนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศมืดแล้ว ตอนนี้ใส่ใส่แค่แสงไฟเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะก็จะบ่ค่อยชัดจักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อฝนตกอุ้ยน่าเบื่อมากเลยนี่เป็นห้องครัวพี่น้องครัวน้อยๆครัวฝรั่งครัวเฮ็ดกับข้าวของพ่อใหญ่เนาะค่ะ นี่ข้างบนก็จะเป็นที่เก็บของพวกหม้อไหอิหยังนะคะ พี่น้องนั่นก็เมื่อยเนาะค่ะ เนี่ยครัวข้างหน้าก็จะเป็นตู้อบ เป็นอันนั้นอันนั้นตู้เย็น อันนี้ห้องน้ำค่ะ นี่ห้องน้ำห้องน้ำน้อยๆอาบน้ำบ่ได้เด้อค่ะ อยู่นี่อาบน้ำบ่ได้เพราะว่าอยู่แคมปิ้งอยู่นี่เขาจะมีอ่าห้องน้ำส่วนรวมห้องใหญ่ให้อาบน้ำกันเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำเฉพาะเอ่อเงี่ยวซื่อๆขี้ก็ได้ แต่ว่าพอ พอส้วมเต็มเราจะต้องเอาส้วมออก ดึงส้วมออกไปเพื่อที่จะไปเทถิ่ม ตรงห้องน้ำส่วนรวมตรงห้องน้ำใหญ่เนาะค่ะเนาะอยู่นี่อยู่นี่เอ่อ campingvogn อยู่นี่แต่ละหลังจะบ่มีขุดหลุมขุดหลุมเพื่อที่จะทิ้งส้วม จะเป็นส้วมแบบพกพาเนาะค่ะ จะเป็นส้วมแบบนี้แบบพกพาพอส้วมเต็มปุ๊บเราจะต้องถอดส้วมเอาออกไปทิ้งข้างนอก เอาออกไปทิ้งตรงอ่าห้องน้ำส่วนรวมห้องน้ำใหญ่ของแคมปิ้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ห้องน้ำอีนางเด้อค่ะเยี่ยวได้ขี้ได้ แต่ส่วนมากก็จะเยี่ยวอย่างเดียวบ่ได้ขี้เนาะค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยที่บอกบ่ม่วนก็บอกความจริงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ห้องนอนบ่ได้เปิดไฟก็ต้องขอโทษขออภัยมันมืดจักหน่อยเดี๋ยวอ่าคันมีโอกาสใดน่าจะถ่ายคลิปมื้ออื่นให้ให้เบิ่งทั้งหมดเลยเนาะค่ะอันนี้ห้องนอน ห้องนอนอีนาง อีนางชอบมากที่ว่ามันเป็นห้องอ่าที่นอนแยกพ่อใหญ่นอนตรงนี้ อีนางนอนตรงนี้ค่ะ เพราะว่าแคมปิ้งหรือว่ารถแคมปิ้งคันว่าเป็นที่นอนที่นอนรวม จะเป็นที่นอนน้อยๆพ่อพี่น้องค่ะ เพราะว่ารถเหมือนเหมือนอ่าเหมือนรถสิบล้อคันหนึ่งอะค่ะ ที่นอนมันที่นอนน้อย มันที่นอนบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้อีนางของแคมปิ้งของอีนางเนี่ยดีมากเลยที่ว่าเป็นที่ที่นอนแยกแบบนี้เนาะค่ะ นี่เห็นบ่ แต่ส่วนมากแล้วอีนางก็แยกแยกนอนกับพ่อใหญ่คือเก่าแหละค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่เขานอนกูน ก็จะมีโต๊ะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะนี่ตรงข้ามกับห้องน้ำเป็นตู้เสื้อผ้าเห็นบ่มืดจักหน่อยพี่น้อง โอ้ยอีนางก็เมื่อยเนาะค่ะเดินทางมามื้อนี้ก็เก็บของเก็บอีหยัง อันนี้ตู้เย็นนี่ ตู้เย็นน้อยๆมีตู้ฟิตในโตน้อยๆค่ะ อืมเห็นปะตู้แช่ฟิตเนาะค่ะเนาะ อันแก๊สนี่ใส่ใส่แก๊สเอาบ่แม่นพ่อใหญ่กลับมาแล้วปะเนาะ ใส่แก๊สแล้วก็น้ำน้ำนี่ก็ต้องไปแบกลงมาจากข้างล่างฮะ
Får vi besøk.
โอ้อยู่คำ โอเคพ่อใหญ่มาเลยนี่นางจะไปห้องน้ำต่อบัดทีนี้ อยู่ฟ้าดิอีนางกำลังจะปั่นจักรยานลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำพี่น้องพ่อใหญ่กลับมาพ่อใหญ่บอกว่าเฮาเฮามีแขกมาเยี่ยมเพิ่นว่าซั่นอีนางคิดว่าเป็นหมู่เราที่ไหนได้เป็นลูก เป็นลูกสาวเราแล้วก็ลูกชายเราพี่น้องอีนางก็เลยขอตัวมาเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอีนางเจ็บขี้ <laughs> อีนางเจ็บขี้เนาะค่ะอีนางถีบจักรยานมือเดียวได้เนี่ยถีบลงถีบลงหม้อพร้อมพี่น้องค่ะ โอ้ยหนาว ถีบจักรยานมือเดียว เฮ้ย เลิศซะแม่นแต่นเลยพี่น้องค่ะ คนอยู่นอร์เวย์นี่ดีอย่างหนึ่งบ่ว่าเราจะรู้จักเขาหรือว่าบ่รู้จักเขาไปไสมาไสบ่ว่าจะย่างสวนสวนกันหรือว่าเจอกันนี่ทุกคนสามารถทักทายกันได้เบิดเนาะค่ะ ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายแล้วก็ไปเนาะค่ะเนาะ โอ้ยนักท่องเที่ยวหลายค่ะ มาพักผ่อนแต่ว่าบรรยากาศบ่ดีเลยฝนตกพี่น้อง นางมาเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ ถีบจักรยานมาเข้าห้องน้ำมีอ่ามีใจมี มีจักรยานก็ดีดีอย่างเพราะว่าบ่ต้องได้ย่างพี่น้องค่ะ ปั่นจักรยานลงมาแล้วก็ปั่นจักรยานขึ้นเนาะค่ะเนาะโอ้โฮหนาวหนาวพี่น้องหนาวคัก โอ้ยหมวกก็หมวกก็บ่ได้ใส่มา อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำส่วนรวมในชั้นเทิงเนาะค่ะเนาะจะถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆเด้อห้องน้ำจะมีหลายห้องมากเลยเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นห้องแม่บ้าน แล้วก็ไม้ฝั่งทางนี้ห้องน้ำห้องส้วมห้องอาบน้ำเนาะค่ะ เห็นบ่ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อออกไปก่อน <laughs> เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้จะเป็นหม้องทิ้งขยะส่วนรวมพี่น้องฝั่งนั้นก็จะเป็นห้องซักผ้าห้องซักผ้าแล้วก็ห้องล้างพวกล้างถ้วยล้างชามล้างอิหยังเนาะค่ะเนาะไปปั่นจักรยานอันนี้จักรยานของอีนางเป็นจักรยานไฟฟ้า เปิดไฟ เวลาปั่นขึ้นก็ต้องเปิดไฟเนาะค่ะ เพราะว่าบ่บ่สามารถที่จะปั่นขึ้นได้มัน มันขึ้นเขาพี่น้องขึ้นเขาสูงก็ต้องปั่นใส่ไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะไปปั่นขึ้นกันพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ได้ซื้อจักรยานคันนี้ให้อีนางตอนที่อีนางอ่าได้เฮ็ดงานอยู่นี่ช่วงช่วงหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์เมื่อปีที่แล้วเนาะค่ะพ่อใหญ่ซื้อจักรยานคันนี้ให้แล้วก็เฮ็ดงานอยู่นี่ได้แค่ปีเดียวปีที่แล้ว พอเฮ็ดงานอยู่นี่เสร็จแล้วก็มีปัญหากัน มีปัญหาอิหยังอีนางก็บ่สามารถที่จะตอบได้เพราะว่าอีนางก็บ่รู้คือกันว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากตรงไหนเนาะค่ะก็อีนางก็คิดว่าเออบ่เป็นหยังบ่ได้เฮ็ดงานอยู่นี่ก็อีนางก็หางานเฮ็ดอยู่บ้าน จนทุกมื้อนี้อีนางได้เฮ็ดงานทำความสะอาดโรงแรมถึงแม้ถึงแม้ถึงแม้ว่าจะเป็นพนักงานพาร์ทไทม์แบบว่าเป็นแค่ ringvikar แต่อีนางก็พอใจ เพราะว่าอีนางก็ยังบ่ยังบ่ทันอ่าเรียนจบภาษานอร์เวย์เนาะค่ะเนาะยังบ่ทันจบอ่า norsk norskkurs เนาะค่ะก็อีนางก็พอใจเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะไปพี่น้องกลับบ้านกันกลับห้องอ่าลูกสาว ลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกชายคนเล็กของพ่อใหญ่มาหาอีนางก็จะไปดื่มไปกินไปเว้าไปพูดคุยกับเขาเนาะค่ะเนาะปิดคลิปนี้เพียงแค่นี้เนาะค่ะมาทักทายพี่ๆน้องๆมาพาอีนางอีนางมาพาเอ่อพาพี่ๆน้องๆมาเที่ยวแคมปิ้งเนาะค่ะมื้อนี้บรรยากาศบ่ดีเลยเดี๋ยวอีนางจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามื้ออื่นอีนางสิกินอิหยังเนาะค่ะเดี๋ยว <laughs> แน่บ่แน่อาจจะตอนแลงนี้อีนางจะถ่ายคลิปตอนที่อีนางกินข้าวแลงก็ได้ อาจจะเมาจักหน่อยหนึ่งก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะวันหยุดพักผ่อนนานๆทีอีนางดื่มทีก็อย่าว่ากันเนาะค่ะอีนางก็คนคนดื่มคนกินนี่แหละค่ะ สมัยก่อนอีนางก็ดื่มกินเที่ยวเป็นเด็กอ่าใจแตกอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ ทุกมื้อนี้ได้ผัวฝรั่งก็ยังดื่มยังกินอยู่บ่ได้ดัดจริตดื่มก็ดื่มกินก็กินก็บอกตามตรงเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs>